ลุงสมชาย โรงแรมรัตติกาลตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา มองเห็นวิวเมืองที่สวยงามในยามค่ำคืน แต่เบื้องหลังความงามนั้นกลับซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ โรงแรมรัตติกาลในยามค่ำคืนนั้นเงียบสงัดจนน่าขนลุก แสงจันทร์สาดส่องลอดหน้าต่างบานใหญ่ สร้างเงาตะคุ่มยาวเหยียดไปตามทางเดินเก่าแก่ ลุงยามหรือชื่อจริงคือ สมชายรปภ.วัย50ปลายๆ เดินตรวจตราความเรียบร้อยตามหน้าที่ด้วยความเคยชิน แม้จะทำงานที่นี่มานานหลายปีแต่เขาก็ยังคงรู้สึกถึงบรรยากาศวังเวงที่แฝงไปด้วยเรื่องเล่าลึกลับ สิ่งที่ทำให้สมชายนอนไม่หลับมาหลายคืนคือเงาประหลาดที่เขาเห็นอยู่เสมอในช่วงเวลาประมาณตี 3เงาดำทะมึนคล้ายรูปร่างคนจะปรากฏขึ้นที่ขอบดาดฟ้าของโรงแรมแล้วทิ้งตัวลงมาสู่ความมืดมิดเบื้องล่าง ทุกครั้งที่เห็นสมชายจะรีบวิ่งออกไปดูแต่ก็ไม่เคยพบร่องรอยอะไรเลย ราวกับว่าเงาที่ตกลงมานั้นได้หายวับไปกับอากาศ เมื่อคืนก็เห็นอีกแล้วล่ะครับ สมชายเล่าให้ป้าแม่บ้านฟังในเช้าวันต่อมา เงาดำๆกระโดดลงมาจากดาดฟ้าน่ากลัวจริงๆ ป้าแม่บ้านกำลังก้มๆเงยๆจัดดอกไม้อยู่ที่ลอบบี้ ทันใดนั้นเองเสียงโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น ป้าแม่บ้านรีบรับสาย ค่ะค่ะเดี๋ยวป้าขึ้นไปเดี๋ยวนี้ค่ะ เธอวางสายแล้วรีบเดินจากไปอย่างเร่งรีบโดยไม่ได้หันมามองหรือตอบคำพูดของสมชายเลย สมชายได้แต่ยืนงงและมองตามหลังป้าแม่บ้านไปแต่สมชายมั่นใจในสิ่งที่เห็น เขาเห็นเงาคนชัดเจนไม่ใช่แค่ลมพัดเงาไม้ เขาลองเล่าให้เพื่อนรปภ.กับเด็กอีกคนฟังขณะที่ทั้งคู่นั่งพักในช่วงเปลี่ยนกะ เมื่อคืนผมเห็นอีกแล้วนะไอ้หนุ่มสมชายเริ่ม เงาคนกระโดดลงมาจากดาดฟ้า เพื่อนรปภ.หนุ่มนั่งพิงเก้าอี้หลับตาพริมศีรษะเอนไปซบกับผนังห้องพักสายตรวจเบาๆสมชายมองด้วยความสงสัย ไอ้หนุ่มหลับแล้วหรือว่า เขาเรียกอีกครั้งแต่เพื่อนรปภ.ก็ยังคงหลับนิ่งไม่มีการตอบสนองใดๆ สมชายได้แต่ส่ายหน้าอย่างเหนื่อยใจ คืนนี้ก็เช่นกันสมชายเดินตรวจตราอยู่บริเวณชั้นล่าง จู่ๆความรู้สึกเย็นเยียบก็แผ่ซ่านเข้ามาในอากาศ เขาเงยหน้ามองนาฬิกาที่ผนัง ตี 3ตรง ทันใดนั้นเองเงาดำทะมึนก็ปรากฏขึ้นที่ขอบดาดฟ้าอีกครั้ง สมชายยืนตัวแข็งทื่อมองเงาที่ทิ้งตัวลงมาด้วยความหวาดกลัว ครั้งนี้สมชายตัดสินใจที่จะขึ้นไปดูบนดาดฟ้าให้รู้เรื่อง เขาเดินขึ้นบันไดด้วยใจที่เต้นระรัว เมื่อเปิดประตูออกไปสู่ดาดฟ้า ลมเย็นพัดปะทะใบหน้า เขากวาดสายตามองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบใคร ไม่มีร่องรอยของการตกหรือแม้แต่รอยเท้าบนพื้นปูน สมชายยืนงงงันอยู่ครู่หนึ่ง เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นเรื่องจริงหรือแค่ภาพหลอนที่เกิดจากความเหนื่อยล้า ในขณะที่สมชายกำลังจะเดินกลับลงไป จู่ๆสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่พื้นใกล้กับขอบดาดฟ้า มันคือรูปถ่ายของผู้หญิงคนหนึ่ง รูปนั้นค่อนข้างเก่า แต่เขายังคงมองเห็นใบหน้าสวยหวานของผู้หญิงในรูปได้อย่างชัดเจน ที่มุมรูปล่างมีข้อความเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า รักเธอเสมอตลอดไป สมชายก้มลงหยิบรูปนั้นขึ้นมาพิจารณา เขารู้สึกคุ้นหน้าผู้หญิงในรูปอย่างประหลาดราวกับเคยรู้จักเธอมาก่อน แต่เขาก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอเธอที่ไหน แต่ทันใดนั้นเอง ภาพในอดีตก็ไหลบ่าเข้ามาในความคิดของสมชายอย่างรวดเร็ว ภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่เขารักสุดหัวใจ ภาพของความสุขความทรงจำดีๆ และภาพของความเจ็บปวดแสนสาหัสเมื่อเธอทิ้งเขาไปไม่มีวันกลับ ความทรงจำสุดท้ายที่ผุดขึ้นมาในหัวของสมชายคือ ภาพของเขาเองที่ยืนอยู่บนดาดฟ้าแห่งนี้ ในคืนที่ฝนตกหนัก ร้องไห้ฟูมฟายด้วยความเสียใจ ก่อนที่จะตัดสินใจทิ้งทุกอย่างลงไปเบื้องล่าง สมชายมองรูปร่างของตัวเองที่ทอดเงายาวเหยียดอยู่บนพื้นดาดฟ้าภายใต้แสงจันทร์ เขาค่อยๆยกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าของตัวเอง น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ไม่จริง เขาพึมพำเสียงสั่นเครือ ผมตายไปแล้วเหรอ ความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ค่อยๆปรากฏชัดเจนในความคิดของสมชาย เงาที่เขามักจะเห็นกระโดดลงมาจากดาดฟ้านั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นตัวเขาเอง เป็นภาพติดตาของวินาทีสุดท้ายในชีวิตของเขาที่เขาไม่เคยรับรู้ สมชายยืนอยู่บนดาดฟ้าโรงแรมรัตติกาลในยามค่ำคืน มองลงไปยังความมืดมิดเบื้องล่าง เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อไป เขาเป็นเพียงวิญญาณที่ติดอยู่ในวังวนของความทรงจำอันแสนเจ็บปวด วงเวียนอยู่กับภาพเงาของตัวเองที่กระโดดลงมาจากดาดฟ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่ไม่เคยตระหนักว่าเขาได้จากโลกนี้ไปนานแล้ว และโรงแรมรัตติกาลก็จะยังคงเก็บงำความลับอันน่าเศร้าของรปภ.ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นวิญญาณต่อไป